สองวันติดแล้วเนี่ย
อ้าวเขาทำกัน
เมื่อกี้เพิ่งทำ
วันนี้ต้องไปโน่นไปโน่นไปโน่นอีกรู้ไหมลูก
อยาก
อ้าว
อยากกลับไป
อันนี้ใช่ไหมน้องน้อย
ถ่ายวิดีโอ
น้อย
ใช่ใช่
น้องโมมันถืออย่างงี้น้องโม
เอ้
เออได้เป็นผู้กำกับสักทีนะ
ย
โชคดี
เรื่องมันตั้งนานแล้วไม่ได้เป็นผู้กำกับเลย
โอเค
เอานโมมา
เมื่อวานเพิ่งทำไปเนี่ย
เอานโมไปแล้ว
รถพักก่อนลูก
เอานี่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 
เอา
อ้าวพ่อต่อไปคนที่สอง
นี่ เอาลืมเอานี่นี่นี่อ่ะ
เออ
เออเป็นผู้กำกับสักทีนึง
เดี๋ยวนะ
โชคดีแล้วกันลูก
รีบ
อ่ะไป
พ่อไป
พวงมาลัยอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก่อน
ลูกรักมาแล้ว
ทำอะไรรดน้ำเหรอ
เออ ไม่ไม่ไม่อันนี้รดน้ำก่อนแล้วพวงมาลัย
ไม่มี
พ่อจ่าย
ให้พ่อ
ทำเป็นไหมล่ะ
ก็รดน้ำพ่อ
เอามาที่มาถืออันนี้สิลูก
เออ
อ่ะไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยวันนี้อยู่บ้านนานไหมเนี่ยอยู่บ้านนานด้วยนะ
สิบวันสิบวัน
เออ
แต่ว่ามาไว
อ่ะรดน้ำพ่อ
ไปอยู่ยี่สิบวันกลับมาแล้ว
พ่อกับแม่อ่ะ
เอาเนี่ยมันถืออันนี้สิลูก
อ่ะ
ไป
เดี๋ยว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 
มาสิบวันไปยี่สิบวันกลับ
อยู่เย็นเป็นสุขกันสุขภาพแข็งแรงรวย
อาน้อย
เออไม่ได้เอาพวง
รวย
ป้า
มาลัยให้พระ
อ่ะ
นะโมไปกับมาม่า
หนูเพิ่งรด
นะโมมา
เพิ่งรดน้ำมาแล้วเมื่อวาน
โมมา
คิวถ่ายรูป
รถน้ำทุกวันเลย
ทำไม
ไอ้โมบอกรถน้ำทุกวันเลย
เร็วเร็ว
ทำทุกวันเลยอ่ะ
เดี๋ยวมา
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
แล้ว
อันนี้อันนี้ครอบครัวเรา
อันนี้ครอบครัวเราสุขสันต์วันสงกรานต์ร่มเย็นเป็นสุขมาลูกมา
เพิ่งเพิ่งทำมาเนี่ย
อ่ะมาเร็ว
โอ้โหดูดู
มามาทางนี้
ทำ
แว่นอยู่ข้างในมันจะเอา
ตอนนี้เหมือนกับให้
ให้คุณ
ไปใส่
เต็ม
ตาคุณยาย
เครื่องแบบไปเลือกเอาเลยนั่นน่ะ
สา
แล้วเสื้อผ้าเต็มหมดเลย
ธุ
ยา
เขารอข้างในน่ะไปเลือกไปใส่
โอ้ลูกโชคดีกัน
อ่ะ
เลือกไปหมด
อ่า
ให้ตายายสุขภาพมาเร็ว
ได้ยัง
จับมือมามา
ภาพแข็งแรงกันนะ
อ่ะนโมพูดด้
สุขภาพแข็งแ
ร่ำรวยกัน
วยสิ
รงไม่มี
ด้วย
ใคร
โรคภัย
ร่ำรวย
พูดใครได้
ไข้เจ็บ
ด้วย
ลูกสาธุโชค
ร่ำรวยเงินทองร่มเย็น
อ่า
ดีกันนะลูกนะ
เป็นสุข
ไอ้ตุ้มรองเท้าผ้าใบมึงเอาไปเลือกใส่เลยนะ
นโมมา
ร่ำรวยกันทุก
มือมาลูกโชคดี
ใส่สบาย
คน
รับพรรับพร
เลย
พอพระเลย
ได้สาธุอยู่จนนโมบวชนะครับ รอนโมบวชนะคร
เออบวช รอบวชั
บ
ได้แล้ว
ไปอ่ะ
มาเข้าคิวเข้าคิว
รองเท้ารองเท้า
คิว
โอ้โหพาเลยเลย
เอ๊ะใครพิมพ์
หนู
ไม่มา
อืม
ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่
อ่ามีของนโมด้วยนะ อะไรเหรอ อ่ะ
เออ
สุขภาพแข็งแรง
สวยนี่นะ
ไอ้ปิม
รวย
ถูก
ชอบใจ
น
หวย
ไอ้ปิมชอบใจ
ะ
ชอบ
แข็งแรง
อ่ะ
ด้วย
อ่ะอ่ะโอเค
ทำความดีทุกอย่างลูก
คร
อยู่เย็นเป็นัสุขกันทุกคนทุกคนเลยบ้านเราอะ
บอ่า
ไปคิว
อ่ะคิวกับแฟนไหม
คิวสึกเบาๆนะลูก
เอาเอามาเยอะดิ
ให้ไปจับแขน
มา
ก็ได้
คิวก็ได้
อ่าไปพร้อมกันไป
ไม่ต้องเยอะเกินหรอกนะ สั่นไม่ก็สั่นใครเมื่อกี้สั่นเนี่ยปิดพ่อมันเถอะ
จัน
อ่ะคนละพวงไปเลยลูกหมดละอ่ะหนูเอาอีกพวงหนึ่ง
พ่อบัง
อ่าอ่าอ่า
ไม่สั่นนะลูก
แข็งแรงร่ำรวยนะเป็นเศรษฐีกันทุกคน
ไอ้
ยาย
ไอ้รองแดงขึ้นผู้กำกับที่ไหนก็ฉาย
อ่ะยังกับย่าอีกขันหนึ่ง
ยากเลยครับ
นายสุกิจทั้งนั้นเลยเมื่อวานไปคุยกับคนตู่โอ้โหเขาจับขึ้นหมดเลยไม่เสียตังค์สักบาทนายสุกิจรักลูกน้องไหน
เออเป็นสุขนะลูกนะโชคดีเป็นคนดี เป็นคนดีอยู่เย็นเป็นสุขลูก
ไอ้ไอ้แป๊ะมันก็ได้ขึ้นไอ้ยไม่ได้ขึ้นได้ไปอยู่สืบโรงสืบโรงพัก
อ่า
สายนายสุกิจทั้งนั้นเลย
พี่เอกอ่ะ
อ่าพี่เอกกับอาน้อยไปแล้วอ่ะอ่ะ
อ้าวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอก
มาม่อนมา
คิว เดี๋ยวคิวตัดทิ้งไว้ตั้งหกเจ็ด
แล้ว
อ่า
นาที อยากเดินหน้าเดินถอยหลัง
แข็งแรงร่ำรวยนะทุกคน
อ่า
อ่ะคิว
แบตหมดอีกแล้ว
อยู่เย็นเป็นสุขลูก
อะไรอ่ะ ของใครเนี่ย
อ่ะขอน้อยไปถ่ายรูป
อ่าถ่ายรูป
มาถ่ายรูปครอบครัวแล้วก่อนมา
ลงมา ถ่ายรูป
ลาก
ขับรถไม่ต้องไว
ลุงนั่งล่างเดี๋ยวมาให้
ไม่ไม่จะลากอันนี้
ไม่ต้อง ขับรถแล้วขับช้าๆ
ให้ลุงตุ้ม
ลากไปเลยไหม
แล้วพี่
ยก.